จากนักขายแฟกสู่จักรพรรดินีชุดชั้นใน ซาร่า เบนคลี เริ่มต้นจากการเป็นนักขายเครื่องแฟกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ด้วยเงินเพียง ห้าพัน ดอลลาร์ ในกระเป๋า เธอมีความคิดง่ายๆ แต่ปฏิวัติ นั่นคือการสร้างชุดชั้นในที่ทำให้ผู้หญิงดูดีขึ้น โดยไม่ต้องทนทุกข์ การเดินทางของเธอเริ่มจากความหงุดหงิดส่วนตัว เมื่อต้องใส่กางเกงสีขาวแน่นๆ แต่ไม่อยากให้เห็นขอบกางเกงใน เธอจึงตัดเท้าถุงน่องออก และพบว่ามันช่วยให้รูปร่างดูดีขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Spancy แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย เบนคลีถูกปฏิเสธจากผู้ผลิตมากกว่า หนึ่งร้อย ราย เธอไม่มีประสบการณ์ด้านแฟชั่น ไม่มี เอ็ม บี เอ และไม่มีเงินทุนมากมาย สิ่งที่เธอมีคือความมุ่งมั่น และความเชื่อในแนวคิดของตัวเอง จุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อผู้ผลิตรายหนึ่งในนอร์ทแคโรไลนา ซึ่งมีลูกสาวตัดสินใจช่วยเธอ Spancy เริ่มวางขายในห้าง Neiman Marcus และได้รับการสนับสนุนจาก Oprah Winfrey ในปี สองพัน วันนี้ Spancy มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ เบนคลีกลายเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเอง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลกมากมาย เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความคิดง่ายๆ บวกกับความอุตสาหะ สามารถเปลี่ยนโลกได้